น้าเอ็มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าสิมาขอแนวทางน้าเอ็มโค้งสุดท้ายได้ยินน้าเอ็มว่าฝันดีแล้ว แต่ว่าบ่ทันบอกไผเลยแม่นอยู่บ่คะ
แม่นจ้ะอมไว้อยู่ ผมทันได้บอกใคร
<laughs> สิบอก FC ในช่องบ่นี่ค่ะ FC ตามน้าเอ็มอยู่เด้อค่ะ
จ้าเอาพร้อมกันละมื้อนี้ล่ะ
ค่ะค่ะน้องอันกล้องน้องอันพร้อมไปลูกเพิ่นฟ้าวมาเพิ่นลืมขากล้องนะคะน้องอันกับมานำนะคะ
จ้า
น้าเอ็มฝันจังไดเว้าให้ FC ฟังนำแน่ค่ะ
ก็ มื้อวันพระที่ผ่านมาเนาะเป็นวันโกนล่ะว่าก่อนวันพระ ก่อนวันพระจะฝันเรื่องอะไรที่ไม่เคยฝันฝันเกี่ยวกับมิสแกรนด์ไทยแลนด์
อื
อิงฟ้า
ม
วราหะนะ
ค่ะค่ะ
เขาไปวันนั้นนายเอ็มไปงานวันเกิดของผู้จัดการเจ้าของบริษัท เขาไปแล้วหิวข้าวก็เลยไปกินนี่ในห้องครัวกินเสร็จแล้วออกมาพออิงฟ้าก็ซื้อช่อดอกไม้ออกมานำก็เลยว่าพี่พี่รอหนูด้วยปรึกษาหน่อยอะไรจริงๆนะอิงฟ้าก็เลยถามแบบนี้ก็เลยว่าจะให้ดูอะไรบอกงี้แหละจะมาถามว่ามีโชคไหมมีก็ว่ามีอยู่อีกบ่โดนดอกซื้อลอตเตอรี่เอาเด้อว่าซั่นแล้วก็จะถือแล้ว2ใบเด้อจะไปซื้อหลายโชคไงวางสิล่ะป่านนี้ก็เลยสิบอกกล่าวเขาว่าสิเมื่อเด้อกลับแล้วเอาพ่อหอมปากหอมคอป่านนี้มีอันเป็นท่อมเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็นเลขาเพิ่นนี่ล่ะอันนี้ในความฝันในความจริงมันอาจจะบ่คือกันดอกในความฝันเป็นท่อมมาขัดขวางเรื่องการที่ดูทำนายให้อิงฟ้าไม่เฮ็ดเหรียญเฮ็ดหวงสินะก็เลยว่าโอ้บ่เบิ่งก็ได้ดอกว่าเป็นหยังสิเมื่อแล้วว่าซั่นตอนนี้กำลังสิเมื่อเห็น
ค่ะ
<coughs> มันเป็นคล้ายๆว่าบริการ
ค่ะ
ไม่ให้กลับเขาบอกงี้แล้วไม่ให้กลับจะเอารองเท้าไปทำไมก็เลยว่าเอ็มถามบริการว่าจะเอารองเท้าไปทำไมคือเขามาหามว่าให้กลับคือเขายึดรองเท้า
ค่ะ โอ้ยืนรองเท้าไว้
แมนยึดรองเท้าไว้เขาเลยถามว่าเป็นหยังคือบ่ให้กลับบ่ให้กลับดอกอยู่ก่อนวางสิละเราจะเอาไปจากรองเท้าคู่นั่นมันบ่แพงดอกแค่35 บาท
ค่ะ
มาเอาของข่อยนี่ข่อยแพงกว่า40 บาทประมาณนี้ฝันคือฝันจบตอนรู้สึกกับตีห้าพอดีตีห้าพอดีจ้ะ
ค่ะ อันผู้ใดเป็นผู้เว้าคำว่า35 บาทสิ
เอ็มเป็นคนเบาสามหาเพราะเอ็มเห็นอันบริการมาเอารองเท้า
ค่ะ
คู่แรกเป็นรองเท้าอีกเป็นของน้อง
ค่ะ
ก็ว่าจะไปเอาของน้องเพิ่นหวังสิลัก
ค่ะ
มันบ่แพงแค่35 บาท
ค่ะ
มาเอาของเอ็มนี่ครูแพงกว่านี้อีก40 บาทเห็นมั้งสิล่ะ
อืม
เขาก็เลยบ่เอาไป เขาก็เลยให้คืน
ค่ะ อืม
ฝันบ่ยาวดอก ฝันมันได้คือจังคล้ายๆว่าให้เพิ่นได้เลขแล้วก็ตัดตอน
ค่ะ
สะดุ้งขึ้นมาตี 5พอดี ก็ได้แค่นั้นล่ะ35กับ40
35กับ40
แม่น
น้าเอ็มเน้นบนให้เน้นล่างค่ะ
ระบุบ่ได้จ้ะมันระบุไปบางเที่ยบางคนเฮาซื้อมันมีหลายคนบางเที่ยเขาก็สิซื้อของเขาเองอะนะเฮาระบุให้บ่ได้
อืมเป็นแนวทาง ค่ะ แต่ว่าคลิปแรกถ้านนทิยาจำว่าผิดคลิปแรกนะเอ็มฝันเห็นเลขอยู่ในหม้อเป็น เป็น
หนึ่ง
900แม่นบ่ค่ะ
หนึ่งเจ็ดอธิว่าเลขแรกอันที่ว่ามันออกไปน่ะคือเป็น179หรือ197นี่แหละก็จำความฝันบ่ได้แต่ว่าครั้งที่สองที่มันติดหมอนี่คือจะเป็น900
ค่ะ คลิปนั้นมันเป็น900
จ้ะแต่ว่าก็ยังมีศูนย์อยู่แต่ว่างวดนี่ย่านเบิ้ลไหมคิดเบิ้ลไหม
เป็น 900 บ่ค่ะ
คือเป็นก็คือจังมันจะออกเบิ้ลนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าเลขบ่เบิ่นโดนแล้ว
จ้ะ
เป็น900ถ้าจำบ่ผิดว่ามัน900แต่ว่าน้าเอ็มว่าเลข0อาจจะอยู่หัวอยู่ท้าย
จ้ะ
คลิปนั้นจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อเป็น900กับ090แต่ว่าเลข1179นะเอ็มว่าลอยออกจากหม้อ
แม่นๆร้อยออกจ้ะแม่นร้อยออก
ลอยออกจากหม้อเป็น179
จ้ะ
ถ้านนทิยาจำว่าผิดเพราะว่าบางท่านบางคนอาจจะบ่ได้เห็นทุกคลิปนะคะ
จ้ะ
คลิปแรกของน้าเอ็มนะคะคลิปแรกนี่เป็นเพิ่นว่าเลขอยู่ในเลขร้อยออกจากหม้อคือ179เลขร้อยอยู่ในหม้อคือ1คือ900น้าเอ็มเลยว่าให้เอา0ไว้หัวกับไว้ท้ายมันจะเป็น090แต่ว่าสำหรับมื้อนี้นนทิยามาตามโค้งสุดท้ายนะเอ็มว่าให้แค่2คู่35กับ40นะคะ น้ำหนักซ้ำกันไปบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ น้าเอ็มเพิ่นว่าฝันหน่อยๆฝันบ่ยาวนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็มีคลิปแรกกับคลิปโค้งสุดท้ายนนทิยาเอามาร่วมใส่กันเพื่อว่าพ่อแม่พี่น้อง FC บ่เห็น ทุกคลิปนะคะ น้องอันถามต่อลูกเพิ่นก็มานำเพิ่นบ่เว้าเด้อพี่น้อง
มีหยังถามบ่
โอ้โห
ปรึกษาได้แนวอื่น
ถามน้าเอ็มนะลูก
แนวอื่นบ่ได้อยู่ติแม่
เว้าได้เยอะจ้าเว้าได้เว้าได้
ได้ค่ะ
เอา
อ่า
ว่าเป็นเลขก็ได้ก็เว้าได้ปรึกษาได้
อยากปรึกษาเรื่อง
หามี FC เพิ่น อยากฟังนำ
เพิ่นอยากฟังน้ำ
อ๋อ เรื่องเรียนจ้ะ
จ้า อันนี้ปรึกษาแบบใดเนาะนี่ทำนายบ่
คิดว่าแบบว่า อนาคตแบบว่าต่อจากนี้จั่งซี้แหมจ้ะ
จ้า
พอดีว่าเรียนอยู่แล้วรู้สึกว่ามันหนักเพราะว่าเหมือนเจ้าของแบบ จับทั้งสองทางสิแม่จ้ะก็เลยอยากจะเลือกทางใดทางหนึ่ง
สองทางนี่หมายถึงทางแบบใด
เพิ่นเฮ็ด YouTube นำเรียนนำ
อ๋อ
จ้ะ
ก็ต้องเอาไอ้การศึกษาเน้นๆก่อน YouTube มันเป็นการทำมาหากินอยู่แล้ว แต่ว่าการศึกษามันเป็นตัวที่เฮาองค์ประกอบ งานก็เป็นองค์ประกอบคือกัน
จ้ะ
คันเฮาเลือกอันการงานปึ๊บแม่นบ่ล่ะเฮาก็ทำมาหากินได้ การศึกษาอนาคตเฮาก็ต้องใช้วุฒิการศึกษาคือกันบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
เวลาเฮาสิไปเฮ็ดงานเฮาก็ต้องอาศัยการศึกษามิฉะนั้นเฮาก็ต้อง
เราก็ต้องมีความรู้
ถ้าเกิดว่าเฮาต้องสู้ต้องเข้มแข็งเฮาต้องเอาทั้งสอง ถ้าเฮาคิดว่าการศึกษามันบ่ใช่สำหรับการดำเนินชีวิต
อืม
อันนี้มันส่วนตัวบุคคล
ค่ะ
ใส่ความคิดเอากันเกิดว่า เอามาแล้วกันเกิดว่าเฮาบ่ได้ไปใส่อย่างอื่น แต่ว่าการใส่ทำมาหากินเกี่ยวกับ YouTube เนี่ยรุ่งกว่า เฮาก็เอาออกมาเลยก็ได้ เฮาดึงตรงเนี่ยตรงการทำมาหากินที่เฮาใส่อยู่ซุมื้อนี่ใส่เลย เฮาก็หยุดตรงนั้นไปก่อนก็ได้ ในเมื่อสักมื้อหนึ่งเฮาพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเฮากลับไปเรียนได้
น้าเอ็มกำลังจะบอกว่าให้จับปลามือเดียวแม่นบ่ค่ะถ้าถามตรง
จ้ะแม่นจ้ะ ให้ถ้าเกิดอันนี้หมายถึงว่าบ่ไหวอีหลี คันคนที่เขาเข้มแข็งอีหลีก็คือสู้ไปพร้อมกันสองอย่าง
ๆมันบ่แข็งพอปานนั้นน่ะล่ะ
แม่นถ้าเกิดอันนี้เว้าทำนองในการความเข้มแข็ง
<laughs> น้องอันเพิ่นก็เห็นน้าเอ็มเว้าตรงไปตรงมาเพิ่นก็เลยอยากถามนะ
จ้ะ
จ้ะ
คะว่าเพิ่นจะเฮ็ดสองอย่างดีบ่
ถ้ามันโอเคกับการYouTube มึงจะโอเค เฮาก็ตัดไปเลยอย่างใดอย่างหนึ่งเฮามุ่งไปนี่อย่างเดียวคันเฮาไปคิดว่าเฮาสิเอาวุธตรงนั้นไปใส่ แนวทางตรงนั้น ไปสมัครงานหรือโน่นนี่นั่น
อืม
เฮาก็ตัดไปเลยก็ได้ แต่ว่าก็บ่อยากให้ตัดหรอกเฮาต้องเอาการศึกษามาประดับไว้ดีกว่า
ค่ะ คนเฮาก็ต้องมีความรู้เนาะน้าเอ็มเนาะ
แม่นมาซุมื้อนี่มันเป็นคำเว้าของคนที่เว้าเอาส่วนมากเวลามีปัญหาหยังเขาสิใช้คำ
ว่าอายุยังน้อย
การศึกษา
ค่ะ
มาเว้ามาล้อกันมาด่ากัน
ค่ะ
จั่งฉะนั้นก็คือเฮาเอาการศึกษามาประดับไว้ก็ดี แต่เกิดว่าคนเฮาน่ะมันมีงานเฮ็ดนำเรียนนำน่ะเฮาก็ต้องเลือกเอาคันเฮาบ่เลือกเฮาเอาทั้งสองหั่นล่ะเฮาง่ายๆสั้นๆ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเว้าวนไปวนมาเดี๋ยวเขาสิ
นะคะ
บอกคำเก่าอีกล่ะ
นะคะน้าเอ็มเพิ่นก็ให้แง่คิดนะคะให้น้องอันคิดเอาเองนะคะก็สรุปว่าน้าเอ็มโค้งสุดท้ายก็มี35กับ40นะคะอีกฝั่งตัวสีแดงนนทิยาเขียนไว้นะคือคลิปแรกนะคะคลิปแรกเป็น900
จ้า จ้า
090กับ179นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางของน้าเอ็มก็ขอให้ FC พิจารณาเอาเด้อกันเด้อ
ศูนย์เนี่ยอันตรายนะศูนย์
นะคะ ก็ขอบคุณน้าเอ็มหลายๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอให้น้าเอ็มโชคดีนะคะให้ FC โชคดีกับน้าเอ็มนะคะจะได้ร่วมทำบุญนะคะ
จ้าสาธุจ้า FC ทุกคนด้วยนะคะโชคดีค่ะมันๆเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ